To Sphere Leadership Club สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pacharaphat Termtemsub ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำ To Sphere Leadership Club วันนี้จะขออนุญาต Live Demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำ Beats Fit Pro ให้เห็นภาพ รอบ Live Demo ประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ค่ะ To Sphere Leadership Club สวัสดีค่ะ ดิฉันสเฟียเมียยินดีให้บริการค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสเฟียเมียมีข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับ Beats Fit Pro ค่ะ ที่ทาง Apple เพิ่งเปิดตัวออกมาไม่นานนี้นะคะ วันนี้เรามารับชมกันนะคะว่ารูปลักษณ์รูปร่างมีการเปลี่ยนแปลง และก็มีความกระทัดรัดมากแค่ไหน เชิญชมกันเลยค่ะ นี่คือรูปแบบนะคะของ Beats Fit Pro ที่ออกตัวมาใหม่ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีแบบที่มีรูปทรงของหูที่กระชับมากยิ่งขึ้นเข้ากับใบหูของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย และดีไซน์กล่องที่ดูกระทัดรัดสวยงามนะคะ เรามารู้จักคุณสมบัติเขากันมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ คุณสมบัติของ Beats Fit Pro นะคะ คือมีที่เกี่ยวหูค่ะที่ใส่สบายที่ยืดหยุ่นพอดีกับหูทุกขนาดหรือรูปร่าง เพื่อให้เกาะที่หูของเราไม่หลุดไปไหนค่ะ มีจุกฟังขอโทษค่ะ มีจุกหูฟังนะคะ ให้เลือกถึง 3 ขนาดด้วยกัน เพื่อความพอดีอย่างที่คุณต้องการ และยังมีการทดสอบนะคะ ความพอดีสำหรับอุปกรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ของ Apple Android ก็ช่วยให้มั่นใจได้ว่าสวมใส่ได้แนบชิดสนิทพอดี และรับฟังได้อย่างดีที่สุดค่ะ หูฟังนะคะมีคุณสมบัติในการทนเหงื่อและน้ำค่ะ เพื่อให้คุณพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ จะเห็นได้ว่ารูปทรงนะคะ มีการออกแบบมาให้มีการใส่ได้สบายมากยิ่งขึ้น คุณผู้หญิงคุณผู้ชายเคยใส่หูฟังที่เจ็บใช่ไหมคะ แต่ Beats Fit Pro ค่ะทำออกมานะคะ เพื่อให้รองรับกับใบหูค่ะทำให้การใส่หรือการกดไม่เป็นการสัมผัสแบบอันตรายกับหูอย่างแน่นอนค่ะ ถัดมากันเลยนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง Active Noise Cancelling ค่ะ โหมดการตัดเสียงรบกวนอัตโนมัตินะคะ จะมีการบล็อกเสียงค่ะ การรบกวนเสียงจากภายนอก และก็เมื่อต้องการที่จะฟังเสียงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวนะคะ เพียงแค่แตะปุ่มโหมดฟังเสียงภายนอกก็จะเปิดใช้งานได้อย่างทันที เมื่อปิดโหมด Active Noise Cancelling ค่ะ หรือว่าโหมดฟังเสียงจากภายนอกระบบ EQ แบบปรับได้เองจะปรับแต่งเสียงให้เข้ากับรูปทรงภายในหู และความกระชับของจุกหูฟังทำให้การใส่หูฟังนะคะ ไม่มีปัญหาอีกต่อไปเลยค่ะ หากคุณอยู่ภายนอกก็เพียงแค่แตะไปที่ปุ่มนะคะ ก็ทำให้โหมดการเปิดเสียงภายนอกทำงาน ก็ทำให้เวลาเราเดินทางไปไหนก็ไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนค่ะ ถัดมากันเลยนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของชิป Headphone Apple H1 ค่ะ การจับคู่และตั้งค่าบนอุปกรณ์ iOS และ iPadOS อย่างรวดเร็ว รวมถึงการสลับระหว่างอุปกรณ์ Apple นะคะ ที่สามารถจับคู่โดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำว่าหวัดดี Siri หรือแบบ Hand Free กับอุปกรณ์นะคะ เพื่อการเปลี่ยนระดับเสียง เปลี่ยนแท็กการโทรออกอย่างง่ายดาย และยังใช้การค้นหาของฉันนะคะ เพื่อติดตาม Beats Fit Pro ของคุณค่ะ บนแผนที่หรือเล่นเสียงเพื่อค้นหาต่างๆ ก็ทำได้ง่ายดายอีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะทำให้การใช้งาน Beats เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย และก็ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะเป็นรูปทรงนะคะ หูฟังค่ะ เคสชาร์จนะคะ พร้อมกับหูฟัง Beats Fit Pro ค่ะ และขอโทษค่ะ และที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เกี่ยวกับแบตเตอรี่ค่ะ แบตเตอรี่นะคะของหูฟังเนี่ยแต่ละข้างสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 6 ชั่วโมงค่ะ ในโหมด ANC ค่ะ และยังฟังได้นานมากอีกในโหมด EQ แบบปรับแต่งได้เองค่ะ เคสชาร์จพร้อมหัวต่อ USB-C ช่วยให้สามารถเล่นเพลงได้สูงสุดถึง 24 ชั่วโมง ในโหมด Active Noise Cancelling นะคะ และยังฟังได้นานยิ่งกว่าในโหมด EQ ค่ะ และเทคโนโลยี Fast Fuel นะคะ การชาร์จเพียง 5 นาทีค่ะ จะเล่นเสียงได้นานถึง 1 ชั่วโมงเมื่อแบตเตอรี่เหลือน้อย และราคาของ Beats Fit Pro นะคะ ก็สามารถจับต้องได้ค่ะมาในราคา 7,300 บาทนะคะ เห็นไหมคะว่าราคาดีแล้วก็เหมาะกับคุณสมบัติมากๆเลยค่ะ และไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ สีค่ะ สีนะคะทำออกมาด้วยกัน4สีค่ะ คือสีดำ สีขาว สีเทา และสีม่วงพาสเทลค่ะ เหมาะกับคุณหนูๆมากเลยนะคะ คุณผู้หญิงที่ชอบสีพาสเทลก็สามารถเลือกซื้อ Beats Fit Pro เข้ามานะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ สำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินทางไปไหนเราใช้หูฟัง หูฟังไร้สายก็ตอบโจทย์มากๆเช่นเดียวกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ Beats Fit Pro ที่สเปียร์เมย์ได้แนะนำไป หากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามที่สเฟียร์เมย์และสเฟียร์ท่านอื่นได้ที่ True Sphere ทุกๆสาขาสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ